เลือกผิดมาทั้งชีวิตไม่เคยถูกสักทีแต่วันนี้ผมมีแนวทางดีๆครับในการเลือกไข่ไก่จากตลาด สวัสดีครับทุกท่านเลขที่ช่องวิถีไทย p.channel นะครับในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel มีแนวทางดีๆครับในการเลือกไข่ไก่จากตลาด ขนาดเท่ากันแบบนี้แต่ราคาไม่เท่ากันเพราะอะไร ถุงนี้ครับสีซีดถุงนี้สีเข้มเดี๋ยวมาดูนะครับว่าสองถุงนี้ถุงไหนนะครับจะดีกว่ากันและคุ้มค่าแก่เงินที่เราเสียไปซื้อมานะครับ โดยผมจะเตรียมภาชนะสองใบและสองสีเพื่อใส่ไข่ไก่ถุงละหนึ่งใบนะครับลงในภาชนะ นี่ครับหนึ่งใบนำไปใส่ไว้นะครับ ถุงนี้สีเข้มแต่ขนาดเท่ากันเลยครับเดี๋ยวมาดู การเลือกไข่จากตลาดเวลาเราไปซื้อมานะครับ เห็นไหมครับขนาดเท่ากัน แต่สีไม่เหมือนกันเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะตอกนะครับไข่เพื่อเราจะดูด้านในกันนะครับว่าสองลูกนี้หรือสองใบนี้นะครับเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมมาตอกสีซีดกันก่อนนะครับ สีซีดเป็นอย่างไรนะครับ แล้ววันนี้นะครับเป็นสีเข้ม เดี๋ยวดูกันอันนี้สีเข้มนะครับ ท่านมาดูนะครับไข่สองใบนี้ไม่เหมือนกันอย่างไรนะครับทุกท่านลองคิดในใจนะครับว่าไข่สองใบนี้ไม่เหมือนกันอย่างไรนะครับไข่ใบแรกเป็น ไข่ที่สีซีด เห็นไหมครับไข่แดงสีจะไม่ค่อยเข้มแต่สำหรับนะครับไข่ ที่เปลือกไข่นะครับมีสีเข้ม ไข่แดงด้านในสีจะสดและเข้มมากเห็นไหมครับ ราคาก็ไม่เหมือนกันนะครับสำหรับไข่ที่เปลือกซีดๆแบบนี้นะครับราคาจะถูกกว่าแต่ไม่มากเท่าไหร่นะครับ แต่สำหรับไข่ที่เปลือกไข่มีสีเข้มแบบนี้นะครับราคาจะแพงกว่านิดหน่อยแต่คุ้มค่าแก่เงินของเรามากเลยครับ ไข่ไก่สองใบนี้สีทำไมไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของตัวไก่นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นนะครับเวลาเราไปเลือกไข่จากตลาดนะครับเราควรเลือกสีที่เข้มกว่าหรือสีที่อ่อนกว่าทุกท่านก็ตัดสินใจกันเอาเองนะครับแต่ถ้าเป็นผมนะครับจะเลือกสีที่เข้มกว่าเพราะว่ามีคุณค่าทางอาหารมากกว่านั่นเองครับดูไข่แดงสิครับ เห็นไหมครับ สีจะใสและเข้มมากนะครับ ส่วนไข่ที่สีเปลือกเป็นสีอ่อนๆแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ไข่แดงสีจะไม่ค่อยสดใสเลยครับนะแล้วก็สีอ่อนกว่ามากนะครับ และคลิปนี้ถ้าท่านใดมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้เลยครับ และผมว่าทุกท่านนะครับ จะได้รับประโยชน์ ถ้าเราไปเลือกไข่จากตลาดไข่สองสีนี้ เราจะเลือกสีไหน แต่ถ้าเป็นผมนะครับ จะเลือกสีเข้มดีกว่าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีจากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับ จะนำเสนอสิ่งดี และได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำนะครับ และนี่คือไข่ไก่ที่เราเลือกมาผิดตลอดชีวิตเลยครับ